สำหรับมื้อวานนี้พี่น้องเฮาก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าสำหรับเพลงใหม่ซิงเกิลแรกของสาวคำหล้าลำละครก็ได้ถูกปล่อยออกไปแล้วในมื้อวานนี้นะคะ วันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่ว่าทางด้านแม่พรภิรดีพี่น้องนะคะ นี่ละแฟนคลับ FC หลากหลายคนเพิ่นก็ว่าอยากสิให้ปล่อยเพลงนี้ออกมาเร็วๆ อยากสิเบิ่งแล้ว อยากสิเชียร์ อยากสิเห็น MV เต็มที่แล้วพะนะพี่น้องนะ สำหรับแฟนคลับ FC เรียกร้องมาขนาดนี้ เฮ็ดให้ทางด้านแม่พรนี่คือว่าจัดให้นะคะ ปกติที่ว่าสิปล่อยในมื้อนี้วันที่ 19 สิงหาคมนะคะ เวลา 9 นาฬิกา 9 นาที แต่ว่าก็นั่นล่ะพี่น้องนะคะ เลื่อนปล่อยเป็นวันที่ 18 สิงหาคม ก็คือมื้อวานนี้ แต่ว่าก็เชื่ออยู่เด้ว่าห่าลางคนก็บ่รู้เด้ว่าแม่พรภิรดีเพิ่นสิเลื่อนปล่อยเพลงเป็นปล่อยเร็วก่อนเก่า เป็นมื้อวานนี่ล่ะพี่น้อง วันที่ 18 สิงหาคมนะคะ หากหลายๆคนก็เชื่อว่า อีหล่าก็เชื่อว่าเพิ่นก็บ่ทันได้รู้คือกันนะคะ บัดนี้มื้อนี้ล่ะ เพิ่นก็เลยพากันนี่ล่ะมาปั่นยอดวิวซอยกัน เพราะว่าเป็นวันหยุดสำหรับของหลายๆคน วันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะคะ สำหรับหลากหลายคนก็ว่า คันหาปล่อยมื้อนี้นะคะ ปล่อยมื้อวันหยุดจั่งซี้ล่ะนะคะ ยอดวิวน่าสิพุ่ง น่าจะพุ่ง น่าจะปังกว่านี้ FC ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะ แต่ว่าก็บ่ธรรมดาเด้สำหรับเพลงหอบฝันข้ามโขงของสาวคำหล้าลำละคร บ่ธรรมดาเป็นหยังว่าติ หลากหลายคนก็พากันตั้งเป้าหมายไว้เด้นะคะ 1 วันนี่ โอ้ คันได้ 300,000 วิวนี่บ่ธรรมดา สุดยอดแฮงนะคะ ตอนนี้ใกล้แล้วพี่น้องนะ 300,000 300,000 สิแตกแล้ว หลังจากที่มื้อวานนี้พี่น้องนะคะก็ได้อัปเดตคลิปของนี่ล่ะ อัปเดตเพลงเรื่องราวของสาวคำหล้าลำละครนี่ล่ะพี่น้อง หอบฝันข้ามโขงได้อัปเดตยอดวิวนะคะว่าเป็นจั่งใดแน่นะคะ เวลาประมาณบ่าย 2 พี่น้องนะคะ เวลาประมาณบ่าย 2 ได้ 100,000 วิวพี่น้องนะคะ ได้ 100,000 วิวแรกแตกนะคะ ปกติเวลาที่ปล่อยเพลงนี้กะเวลา 9 นาฬิกา 9 นาทีพี่น้องนะคะ แล้วบัดนี้มาแตก แสนแรกแตกประมาณบ่าย 2 นะคะ บ่าย 2 นิดๆนะคะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้องนะคะ แล้วบัดนี้สำหรับแสนที่สองก็บ่ได้มาเบิ่งพี่น้องว่าแตกประมาณจักโมง แต่ว่านี่ล่ะ สำหรับแสนที่สามนี่กำลังสิแตกอีก ก็บ่แน่ใจว่าตอนนี้แตกละไปพี่น้องนะ เพราะว่ายอดวิวถือว่าขึ้นอยู่ ตอนนี้กำลังขึ้น เหมือนมีแฟนคลับ FC หลากหลายคนนี่กำลังพากันปั่นอยู่บ่หยุดบ่เซาพี่น้องนะคะ บ่ว่าสิ โอ้ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดเด้พี่น้อง ก็เชื่อว่ามีแฟนคลับ FC หลากหลายคนนี่เพิ่นก็รอปั่นเพลงนี้อยู่นะคะ หลากหลายคนก็ว่าสำหรับ MV เพลงนี้บ่ธรรมดากันเลยทีเดียว บ่ว่าสิเป็น ที่ว่าถ้าเห็นพ่อกับแม่ แล้วก็ได้มีการลาจากบ้านเกิดอยู่ทาง สปป.ลาว เดินทางนี่ล่ะ ข้ามฝั่งมายังประเทศไทยเพื่อที่สิตามหาความฝัน อยากสิสานฝันของเจ้าของให้มันเป็นจริง ปกติเพิ่นกะเฮ็ดงานที่ว่าโคเวอร์เพลงนะ ผู้ใดให้ไปโคเวอร์เพลงอันใดเพิ่นก็ไปเบิด ย้อนว่าอยากได้เงิน แล้วก็ใจรักอยากสิเป็นศิลปินนำพี่น้องนะคะ แล้วบัดนี้นี่ล่ะ พอตั้งแต่มีแฟนคลับ FC หลากหลายคนเพิ่นก็สนับสนุนอยากสิให้ข้ามฝั่งมายังประเทศไทยเพื่อที่สิตามหาความฝัน ย้อนว่าคันอยู่ประเทศไทยความฝันที่ว่าสิเป็นหมอลำนี่มันก็มีโอกาสสูงกว่าอยู่ทาง สปป.ลาวพี่น้องนะ นั่นล่ะเฮ็ดให้สาวคำหล้านี่ตัดสินใจเดินข้ามฝั่งลาบ้านเกิดพี่น้องนะคะ มายังประเทศไทยนี่ล่ะ เพื่อที่สิตามหาความฝันที่เจ้าของอยากสิเป็นนะคะ บัดนี้เป็นจั่งใด ในที่สุดก็ได้เป็นแล้วพี่น้องนะคะ คำหล้า เพชรลำเพลิน โอ้ย นามสกุลนี่งดงามแฮง สวยงามมากพี่น้องนะคะ สำหรับทางด้านแม่พร ภิรดีกับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดก็ให้การต้อนรับอย่างดีนะคะ เห็นได้เลยว่าเพิ่นฮักลูกสาวคนนี้แฮงนะคะ เห็นได้เลยว่าเพิ่นฮักลูกสาวเพิ่นแฮงอีหลีเด้นะคะ เห็นบ่ตอนที่ว่าทางแม่พร ภิรดีเพิ่นพาสาวคำหล้านี่ไปเข้าห้องอัดเพลง ข้ามวันข้ามคืน จักแม่นได้นอนหรือบ่ได้นอนก็บ่แน่ใจคือกันนะคะ ช่วงเวลาอัดก็สิค่ำจักหน่อยละไปพี่น้องนะ แล้วบัดนี้นั่นล่ะ อาจสิเฮ็ดให้สำหรับทางด้านแม่พรกับสาวคำหล้านี่บ่ได้นอนนะคะ บัดนี้นี่ล่ะ แม่พร ภิรดีคือว่าสู้ชีวิตแฮงพี่น้องนะคะ น้ำก็บ่ได้อาบ ข้าวก็เพิ่งมากินยามมื้อเช้านะคะ แล้วบัดนี้อิหยังอีกล่ะ หลังจากที่ว่าอัดเพลงเรียบร้อยแล้วก็เลยเว้ากันว่าสิวางแผนเฮ็ด MV นะคะ หลากหลายคนก็ว่าคันหาเริ่มที่สิเฮ็ด MV แล้วนี่ ต่อไปก็รออย่างเดียว รอมื้อที่เพลงนี้สิปล่อยออกมานะคะ ซึ่งสำหรับเพลงนี้ก็ปล่อยออกมารวดเร็วทันใจ เอาใจแฟนคลับ FC ไปเต็มๆ พี่น้องนะคะ แล้วก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังนะคะ บ่ว่าสิเป็นเทิงน้ำเสียง แล้วก็ทำนอง โอ้ ขึ้นต้นตอนแรกนี่สิเป็นเสียงพิณเด้พี่น้อง ขึ้นต้นตอนแรกสิเป็นเสียงพิณ อุ้ย หลายๆ คนก็ว่าเป็นตาฟ้อนใส่ เป็นหยังก็ตี ตอนแรกๆ ก็สิเป็นทำนองแบบเศร้าๆ พี่น้องนะคะ แล้วบัดนี้พอตั้งแต่ช่วงแบบ ช่วงทำนองแบบท่อนกลางๆ ไปหาช่วงหลัง มันสิเป็นทำนองเร็วเด้บัดนี้ เป็นทำนองเร็ว ถือว่าบ่ธรรมดา ช้าแล้วก็มาเร็ว ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องค่ะ โอ้ย ยอมใจ ยอมใจคนที่แต่งเพลงให้ <laughs> ยอมใจคนที่แต่งเพลงให้นะคะ เพิ่นแต่งได้ดีอีหลีพี่น้องค่ะ แล้วก็บวกกับนี่ล่ะ MV สาวคำหล้าก็เป็นคนเล่นเองนะคะ เล่นถือว่า เล่นดีๆ ส่ำเด้พี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าลาวนี่ก็สิไปเล่น MV ให้กับเพลงแม่พรภิรดีพี่น้องนะ บ่ปะจักเทื่อ ก็ถือว่าเล่นดีส่ำเด้นะคะ <laughs> ขนาดเข้าไปอยู่ใน MV เพียงแค่บ่กี่ตอน แต่ว่าก็ถือว่าเพลงแม่พรภิรดีนี่ ก็ได้รับเรตติ้ง และก็ได้รับกระแสอย่างล้นหลามคือกันพี่น้องนะคะ ละนี่ล่ะ ตอนนี้น่ะ เป็นเพลงของเจ้าของแล้ว หอบฝันข้ามโขงพี่น้องนะคะ ของทางสาวหล้าลำละครนี่ล่ะ พอตั้งแต่ปล่อยเพลงของเจ้าของออกมา โอ้ย เรตติ้งถือว่าบ่ธรรมดานะคะ ตอนนี้นะสิได้ 300,000 วิวแล้วพี่น้องนะคะ บ่ธรรมดาอีหลีนะคะ หลากหลายคนก็ว่าดันต่อ ดันต่อให้ฮอด 500,000 วิวนะคะ การที่ว่าสิได้แสนวิวบ่แม่นเรื่องธรรมดาเด้ ที่ศิลปินหลากหลายคนช่วงนี้นี่สิเฮ็ดได้ เป็นหยังว่าติ เพราะว่ามันก็เป็นช่วงที่ว่าหลายๆ คนก็ว่ามันยอดวิวสิขึ้นยาก ช่วงนี้นี่สิเป็นช่วงที่ว่ายอดวิวสิขึ้นยากแฮงพี่น้องนะคะ แต่ว่านี่ล่ะ สำหรับศิลปินผู้ใดก็ตามที่ว่าแต่เฮ็ดเพลงออกมาในช่วงนี้นี่ คันหามีกระแสหรือว่านี่ล่ะ มีคนมาเบิ่งหลายนี่ ถือว่าบ่ธรรมดา บ่ธรรมดาส่ำใดนะคะ สำหรับสาวคำหล้าลำละครนี่ เพิ่นมาอยู่ในเพชรลำเพลินบ่ทันได้พอ 3 เดือนแม่นบ่ บ่ทันได้พอ 3 เดือน แต่ว่าตอนนี้นี่บ่ว่าสิเป็นทางบ้านฮักก็มีแล้วนะคะ บ้านฮักก็มีแล้ว มาลัยน้ำใจ เห็นบ่มื้อแรกที่ว่าเพิ่นไปขึ้นกับเพชรลำเพลิน เพิ่นเทิงร้อง เพิ่นเทิงเต้ยลา เพิ่นเทิงหยัง เพิ่นเทิงฟ้อนใส่ ได้มาลัยน้ำใจหลายส่ำเดนะคะ โอ้ย เป็นตาสะออนพี่น้องค่ะ แล้วก็สำหรับหมอลำเพชรลำเพลินตอนนี้กระแสก็มาคือกันนะคะ แล้วก็คนติดตามก็หลายขึ้น หลายขึ้นบักคักพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง สำหรับเพลงหอบฝันข้ามโขง ก็เชื่อว่าเพิ่นก็สิพากันดัน พากันเชียร์ ห่าลางคนว่าบ่ทันได้นอนกันอยู่พี่น้องนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับผู้ใดก็ตามที่เป็นศิลปินเข้ามาอยู่ในประเทศไทยหรือว่าสายหมอลำนี่นะคะ ก็สิสนับสนุนสู่คนพี่น้องนะ เพราะฉะนั้นอย่าสะดราม่าผู้ใดที่บ่มักนะคะ ก็ให้เลื่อนผ่านสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าสะมาคอมเมนต์ในช่องสาวนิตพลาญชัย เพราะว่าคันได้อ่านแล้วนี่มันก็สิรู้สึกน้อยใจอยู่พี่น้องนะ รู้สึกเสียใจ แต่ก็พยายามบ่อ่านนะคะ คำที่ว่าเป็นดราม่าพี่น้องนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องนะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ